ทีหนึ่งห้าสิบเอ่อเสียทิ้งห้าสิบบาทเท่านั้น
เออ
ที่เกษตรเนี่ยผมไปกันสองคนเสียเสีย
ครับ อ่าฮะ
ร้อยห้าสิบ เขาจะพาชั่วมาให้ดูเลยเขาจะพาแบบนี้เลยนะ
มะละกอโกโก้
เขาจะพาแบบนี้นี่
โอ้โอ้มีเมล็ด
เออฮะ
เนี่ย มาเขาจะพาประกอบแบบนี้เห็นไหม
ค่ะ
ครับผม
เราจะต้องเอาทางตูดเนี่ยแค่นี้ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งอ่าฮะฮะ
ค่ะ
เอาเม็ดทางนี้ทางนี้โดยมากมันจะกลาย
เอาไหม อ๋อ
เนี่ยมันจะกลายเป็นตัวผู้
อ๋อ
ที่เมื่อกี้เนี่ยเกษตรเขาบอกมา
ค่ะ
ที่มันเป็นร่องใช่ไหมนี่เป็นร่องใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เราเอาแค่นี้ ประมาณแค่นี้
อ๋อ
เนี่ย
อ๋อ
อ๋อ
ตรงนี้
เอา
อ่าฮะ
อ่ะ
แค่ช่วงนี้เหรอ
เนี่ยเอาช่วงนี้ช่วงนี้ไม่ดีทั้งนั้น
อ๋อเดี๋ยวกลาย
ถ้าจะให้ดี
ถือนะ
อ่าฮะ
ถ้าจะให้ดีนะ
อ่าฮะ
เราเอาไป เพาะกับขี้เถ้ากับแกลบ
ที่เขาอ๋อค่ะ
พอพอ พอมันพอเรายกขึ้นมาปุ๊บ ถ้ามันจะมีแกนยาวอย่างนี้ไม่ไม่มีรากฝอยทิ้งไป ถอนมาโป๊ะ
ค่ะ
ถ้ามีรากฝอยนะ
ค่ะ
ต้นนั้นเอาไปจะมีลูกเหมือนเตเหมือนมีลูกเหมือนแบบนี้
อ่า อ๋อ
นี่เกษตรก็บอกมานะก็เอาห้าสิบบาทกันนะพูดเนี่ย
ถ้าแกนสวยๆมาก อ๋อ
อื
<laughs> เขาเอาผมห้าสิบบาทสองคน
ม
อ่
เออเนี่ย
อ๋อ
า
เขาบอกมันยังมีเป็นร่องนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ผ่านี้จะมีเป็นร่องใช่ไหม
ค่ะ
เราเราเอาครั้งนี้ไม่เอา
ค่ะ
อ๋อ
นี่ไม่เอากลายห้าสิบห้าสิบ
อ๋อ
อ๋อค่ะ
อ่ะกลาย
ตายอ๋อ
เป็นตัวผู้หมด
อ่า เป็นตัวคู่เอาแค่นี้
เอาแค่นี้
เอาแค่นี้รับรองเลย
เอาแค่นี้
ห้าสิบต่อห้าสิบไอ้อย่างนี้
แล้ว คัดทิ้งไปเลย
ไอ้นี้ไม่เอาอย่างนี้ไม่เอา
อุ๊ย ทำไมมันมันไม่เหมือนกันยังไงผมก็ไม่เข้าใจเนาะ
ก็เกษตรเขาบอกผมว่า
อ๋อ
ผมเสียตังค์นะ <laughs> เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาแค่นี้แล้วก็เอาแค่นี้อีนี่ทิ้งไป
อ๋อเหรอฮะ งั้นผม
เออ
เนี่ย
ไอ้
จะมี
อืม
ข้างๆนี่
เป็นร่องใช่ไหมมันจะมีเป็นร่องใช่ไหม
ค่ะ
เอาตอนตูด
อ่า
เอาครึ่งหนึ่งอ่ะ
อ่าฮะครึ่งหนึ่งครับผมอ่าฮะ
เนี่ยตอนตูดแค่นี้อ่ะครึ่งนี้อีนี่ ห้าสิบห้าสิบ
ทิ้งไป
อย่างนี้ไม่เอาเดี๋ยว
ทิ้งไปเลย
อ๋อ
เดี๋ยวมันเป็นแบบนั้น
อ่า
ค่ะ
เกษตรก็บอกผมนะ
ฮะฮะ ครับผม
เกษตรตั้งห้าสิบ
ไม่ก็
ผมบอกให้ควังเนี่ย
อ่
ก็
อย่างนี้รับรอง
า
คุณคุณลุงก็เอาสูตรของเกษตรเนี่ยมาปลูกอันนี้ใช่ไหมฮะ
อ่า
ใช่
มันถึงออกมาเป็นแบบนี้
เรื่องอะไรเขาจะบอกเขาไม่บอกกันหรอกพอ
อืม อ๋อนี่คือสูตรลับ
ล่าสุดรับแล้วควักทองมาอย่างหนึ่ง
อ่า
อืมฮึ
คุณควักทองได้เอา เข้าใจยัง
เข้าใจแล้ว
เข้าใจครับ
อ่าเข้าใจเอา
ค่ะค่ะอุ้ย <laughs>
ขอบคุณคุณลุงฮะ เอาหมูใส่ถุง